เริ่มแล้วครับผม หนองบัวเรนเริ่มก่อน โรงเรียนบ้านหนองบัวเรนพบโรงเรียนบ้านตาเส็ดครับผม
ทดสอบมาเริ่มแล้วครับ คู่หนองบัวเรนกับตาเสร็จครับ ทักทายก่อนเลยหนองบัวเรนเสื้อสีฟ้า แถบส้ม ตาเสร็จสีชมพู เรียบร้อยที่ไหน ยังอยู่ครับนี่ โอ้พระเขาพระซานพระคานช่วยไว้
จะล้มอย่างเดียวเลย
ทำไมพูดอย่างนี้วะ
เริ่มเหมือนกันครับพรานกี้ทักทายหวาเสียวเลยครับยิงไกลครับสามเหลี่ยม คานสนั่นไปเลยครับเมื่อกี้นี่โอ้ยสามเหลี่ยมนี่ ทั้งคานทั้งเสานะครับรวมกันเป็นสามเหลี่ยมตรงนั้น ว่ากันยาวๆครับงานนี้ ใครชนะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ก็ไปรอครับรอบสี่ทีม
แหลกเลยแหลกเลย แหลกเลย
เอาไหมเอาไหม
อี
เอ้ยข้างหลังอ่ะดึงเลย ให้เสียงให้เสียงให้เสียง ไม่กำโชดแบ่ง เองไม่ต้องไปเดินกับเขาหรอกโย เดินตามตูดเขาทำไมอ่ะ
ยังสับสนอยู่
เอาถุงมือก็ไม่ใส่อีกวันนี้คุณกู ไป จะไหนไปแล้วไป
ไปก่อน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 
ไอ้โยฉีก ไปจะไหน
ทำไมวิ่งชนกันอย่างนั้นล่ะลูก
บอล ตามตามตาม มันเจตนาลิงบอลไง
โยหนีเขาดีอย่าไปยืนกับเขาหนีเขาเราเล่นได้บอลน่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนก็จะไปจะอะไรกับเพื่อนนะ
เออ
คุยกันอีกแล้ว
เล่นบอลนี่ไปคุยกันทำไม
ชนเพื่อนตัวเองยัง
ตั้งใจดีข้างล่างเขาเหนื่อย
ไม่มีจิตใจ
ตั้งใจด
เล่นก็ไม่ต้องเบียดกันมากหรอกลูก
ี
มันไม่ได้ช่วยพอ
มาดิเดิน ลุก
เออ
มา โน่น
สวยแล้ว
ตามไปดิให้แล้วก็ขับไปด้วยดิยิงเลย
เจียวแล้วมั้งนั่น
มันซีซั่นใดตัว อะไรเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามไปด้วยตามไปตัวนู้นน่ะ ดูด้วยดูด้วย ลิงบอลมันลิงบอลมามุยลิงนู่นตัวเว้ย
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ รถเก๋งสีขาวนะครับ
เกินเข้าเกินเข้า นี
กข่
ไปโยชีกี่เฮ้ย
7442นะครับ รถท่านยางรั่วนะครับช่วยไปดูด้วยนะครับ
อะไรวะ
จอดไว้ตรงไหนนะครับพอดีรถท่านยางแบนนะครับไปที่รถด่วนเลยนะครับกข 7442ครับรถเก๋งสีขาวนะครับ
มีน้ำหนักด้วยเกิน ให้แล้วก็ไปเล่นดิ
เชิญที่รถท่านด้วยนะครับเวลานี้เลยขอบคุณครับ
มีน้ำหนักด้วยบอลน่ะ
เปล่า เอาละซัดเลยซัดเลย
เกินยิงเกิน เล่นเล่นเล่น ขึ้นเล็ก เน่งไม่ต้องหนี
สั่งเลยเกินสั่งเลย
ไม่ต้องหนี เล่นขึ้นอีกเล่น นั่นแหละตามตัวนี้แหละ เน่งขึ้นไปอีกเน่ง
เรียบร้อย ใครยิงใครยิง ใครยิงคนยิงเข้าหรือประตูปัดเข้าอ่ะ
อีกนี่เส้นกลาง เหมือนกรรมการยืนเลยเหมือนกรรมการยืน เอก เหมือนกรรมการยืนเลย
เหลี่ยม
ลงเอก เอกนิดนึง ไม่มีเส้นกลาง กลางดู มาดิ มาดิ
อุ้ย กล่องพระท่านเลยมามึงเอง กาลินนะกาลินนะ
ยาวจะนายฉีกออกมา
เจ้านายไม่ต้องไปเดินกับเขาฉีกออกมา
บอลเราเล่นดูด้วย
เจ้านายเข้า
อย่าพูดอย่าพูดดูไว้
เข้าดิ
ดูไว้
เข้าไปดิ
ดูไว้
เดินเลยเดินเลยดี เดินเดินสามคนนะ
เลยเจ้านาย
สวยเดินดิช่วยดิช่วยดิ
เสียงด้วยเสียงด้วย เสียงเลยเสียงด้วย
เอาอยู่เอาอยู่ จุยเนี่ยปัญหา
ช้าดูบอลสองใบ
เอาบอลไปออกหน่อยครับ
ยาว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  ข่าวเคลียร์เคลียร์เคลียร์หนีหน่อยหนีหน่อย ยาวเลยยาวเลย ข้างหน้าเลย เล่นเล่นสมาธิสมาธิเติม เดิน
หนึ่ง
มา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 
โยเตะดี
มาเร็ว
โยไปแล้ว
สู้สู้สู้ไป
ไปโยไป
สู้เลย โอเค ดึงก่อนจังหวะดึงก่อนดึงก่อน มาตรงกลาง
จะไหน
เน่เน่งหลังเข้า
เอาบอลไว้หนึ่ง
มามาชนะเร็วเร็วพอพอพอ
จะไหน จะไหนเร็ว
เล่นก่อนเล่นก่อนไปกันสวย ไปฝั่งนู้นเร็ว
ตะเกียตะเกีย
ไป ไปไป โอ้โห มันจะยิงเลยเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดก่อนมันมีอยู่สองข้างในอ่ะ
สวยสวยสวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดินเดินเดิน เดินเดิน เออ
โยโยแล้วโยแล้วเก็บบอลโยเก็บ
ถึง มีอยู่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 
ดีไป
โอ้โห
คิดดีคิดดีคิดดี
เอาไหมเอาไหมเร็วเร็วชัวร์
ลงมาลงมา เน่งไปแล้วเน่งแล้ว
เร็ว
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ตามก่อนตามก็นั่นตามก็นั่น ไม่ต้องดันสูงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดันสูง ใครตัวนู้นใครตัวนู้น ตามนะตามนะ
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ตามด้วยตรงกลางไป
โยโยโยดิ
หลังเข้า ดูด้วยบอล
เคลียร์คะแนนคนเดียวคนเดียวก่อน
เร็ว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  มาเดิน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  เดินเดิน ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ ช่วย
สวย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  ลิงมามันเนี่ยมันดี
สู้เลยสู้เลย
เดี๋ยวซอยมันน่ะเดี๋ยวต่อมัน
มาไป มาดิมาแล้วเร็วเร็ว
เนี่ยเลยโอ้โหนิดเดียว โยโยโย
เดินเดินเอาฟังขนาดดีตีนะ
เอาดิ
เอาอยู่เอาอยู่ เอามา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 
ต้องจูนต้องจูนต้องจูน
ดีดี พี่บอลตรงนั้น ดูดูดูคู่หลัง กัน เอาดีๆเอาดีๆ จานาย ตามไปด้วยตามไปด้วยบอลเกมรับ กูไหนกูไหนดูด้วยดูด้วย กันขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก
ขณะมันเคยมาเตะบอลที่บ้านเรามารยาทไม่ดี
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย อ่ะขึ้น โก้โก้ ตามดิเล่นตามตามตาม เอาไหมเอาไหมเอาไหม สมาธิสมาธิสมาธิ สมาธิสมาธิ
ทุ่มผิด
สมาธิสมาธิ เกียร์เกียร์เอาบอลเกียร์
สวยสวยสวย
ค่อยไปค่อยไปดูดูดู สู้สู้สู้เอ้ย
มาข้างหน้านี่มันจะง่ายนี่
ไป ข้างในมีข้างในมี ดูเหลี่ยมโยดูเหลี่ยมเดินเดินอย่าพูดดิ
เข้าเข้า
เดินเดินเดิน
ไม่มีอะไรแล้ว
โยดูเหลี่ยม พลิกอยู่แล้วเขาพลิกอยู่แล้ว
โยโย่
โยวิ่งขึ้นนี่
มาเร็ว
ไอ้เน่งเน่งเน่ง เน่ง
ดูสมาธิสมาธิเล่นอ่ะ เออ ไปเร็วเร็วเร็วโย โยมีสมาธิเลยโย
ไปขึ้นเร็ว
สมาธิสมาธิเร็ว เร็ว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 
นิดเดียวอ่ะ นิดเดียว
อย่ากลัวอย่ากลัวสู้สู้ เล่นเล่น เล่น เล่นเล่น มั่นใจนะมั่นใจนะ ดูเลย
ตุ้งเลย
โยยืนดูอะไรแล้ว
ถอยลูกถอยถอย
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเดิน เดินเดิน พลิกได้พลิกได้
โอ้ย มา
ลงมาลงมา
อยู่นี่อยู่นี่
สมาธิสมาธิจะไหนจะไหนจะไหน
เกียร์เกียร์
สมาธิสมาธิอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด อย่าพูดอย่าพูด ไปเร็ววิ่งหน่อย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 
โอ้ยเบิดระเบิดอ่ะ
เอาบอลเร็วกันเร็ว
ไปมามามา ไปข้างหน้าข้างหน้า เจ้านายเร็วเร็วเร็ว ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
โอ้ยอะไรวะ โอ้ยอะไรวะโอ้โห
ประตู
อ๋อ
มั่นใจลูกมั่นใจเลย
ช่วยกันช่วยกันเร็ว
โอ้ยออกซ้ายหน่อยนึงก็ได้แล้วขวาหน่อยนึงก็ได้แล้ว
ไม่มา
หรือเอา
ชัวร์เอาชัวร์ มั่นใจมั่นใจ
มันไม่ยอม
ช่วยกันช่วยกันเดินขึ้นเองกัน ขึ้น เอามาเอามาเอามาเร็วเร็วลงช่วยหน่อย
ลงมาลงมา
ดูดูเขาเล่นแล้วนะตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เข้าไปดิ
เดิน
ประตูประตู
เร็ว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 
โยโย
เร็ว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 เอามาเร็ว
ปารุ่มสาม
รีบเลยรีบเอาดิ
เดี๋ยวจะชนะรถแม่งเดี๋ยวมันนี่
เล่นเล่นเล่นเร็ว
ข้ามข้ามเลย สวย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 
เร็ว